โอ้โห วิ่งตามรอยปู่ย่านักสู้ผู้กล้าบ้านละจัน
เฮ้ยเราจะถูกคัดเป็นทหาร
ไม่ใช่นะครับอุ้ยมีพระด้วย
โอ้ยโหไอ้สัตว์เราจะถูกคัดเป็นล้าน
ไปทางนู้นทางนู้น
ฮะอันนี้อะไรเนี่ย
โดนหลอก
เอาโดนหลอกไม่ทำเหมือนทางเข้าชิบหายเลย
โดนบัสหลอกไอ้เหี้ยทางจอดรถ
เฮ้ยไอ้เบสเนี่ยทางเข้ามาแล้ว
มีดาบบางระจันเลย
เฮ้ยเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ กี่บาทวะ
ไปดูไหมไปดูดิไปดูดิไอ้ร้านมีเสื้อบางระจันด้วยมีบางระจันเด็กด้วยไอ้เหี้ย
กี่บาทวะ
เฮ้ยนี่เขาขายโซ่ด้วย
ใช่
25เอง
เฮ้ย
เฮ้ยซื้อเลย
เฮ้ยฝากซื้อหน่อยฝากซื้อหน่อย
เฮ้ยมาดิเข้ามา
โคตรมันยาว
กูอยากได้
ซื้อไว้ก่อน
เอ้ากูไปไหนอ่ะ
A few moments later.
เฮ้ยเฮ้ย
ป้องหนึ่งป้องหนึ่ง
เอาไหมเอาไหม
โปกควายอ้าว
เอาหนึ่งอันครับ
เอาแบบไหนดีครับ
มีแบบ
แบบเนี้ยโปกยาว
เอาใหญ่ๆครับ
ยาวทั้งลูกอันนี้โปกใหญ่
เอาใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับ
เอาสองอัน
ครับ
ผมค่อนข้างใหญ่
ใช่
โปก
เฮ้ยมัน
ครับ
นี่ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ ครับอันนี้
อุ้ย
ข้างในมันคือไส้กรอกใช่ไหม
ไส้กรอกไก่ลมควันหนังกรอบครับ
ว้าว โปกค่อนข้างใหญ่
นี่ไงก็เนี่ยโปกควายเนี่ย
ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ
แป้งเหมือนแพนเค้กเลย เฮ้ยอร่อยป่ะทุกคน เฮ้ย
จะอ้วกทำไมเราโอ้ยแดกอยู่ไอ้เหี้ย อะไรนะมึงอยากกินขนมไข่เชี่ยเหรอ
เออใช่
มันหูเป็นหีมึงไง
แล้วแป๊บซี่ขวดใหญ่ใครวะเนี่ย
ของไอโชกุนเอ้ยไม่ใช่ของไอซอส กินเลือดแล้วได้เลือดเพิ่ม
แล้วมึงบอกจะไปเอาอีกเหรอ
เออ
อะไรกูบอกว่ายังไม่อิ่ม
อะไร หูเป็นคุย
อยากให้เขาใส่ยึดเป็ดเพิ่ม
ใส่เนื้อ
เฮ้ยแต่ของเขาอร่อยนะ เขาทำเข้มข้นมากเลย
เขาโลเพด้วยเหรอสวัสดีขอบคุณเจ้าขา
เออแกโลเพด้วย
แม่ง โคตรโหดอะ
กูจะไปสั่งอีกดีกว่า
โลเพง่ายๆที่ตัวเอง
น่ารักดีแกน่ารักดี
ถ้าโดนอันนี้นะ
มันร้อนอย่างวะ
ถ้าแม่งโดนพม่าโจมตีแล้วก็แม่ง
โลเพ อะไรนะสวัสดีเจ้าค่ะ
เอาได้สั่งก๋วยเตี๋ยวฟาดอะ
เดี๋ยวกูโลเพเป็นคนจนแล้วขโมยของ
เออ ขอตังค์หน่อยครับ
เนี่ยมีดาบเอาไปตี
เออ
ไปปล้นเนี่ย
ขอตังค์หน่อยเอาตังค์มานี่
ใช้ดาบเป็นรอบ
ตัดคอไอ้นโมยประหารไอ้นโม
เฮ้ยใครเอาเลือด
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสัตว์กูอยากแดกเลือด
แล้วมึงจะให้มันไปทำไม
อยากลอง อยากลองอยากลอง
อยากร้องอยากร้อง
อย่าลองเลยน้องมันไม่ด
ไม่ลอยหรอกทำให้กูดีกว่า
ี เออ
เอาแบบนึงกูหันครึ่ง
แตะลิ้นไม่ได้ยิ่งไม่แดกนะ
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยยังไม่โดนเลย คุยก่อนวะไม่เอาคุยมาเดี๋ยว
แดกไปหมดแล้ว
คิดว่าการไปทัศนศึกษาครั้งนี้ดีไหม
เอาปากเอาปากเอาปาก ตังโกกู
เมื่อมึงคิดว่าการไปทัศนศึกษาครั้งนี้ดีไหม
ไม่ดีเพราะว่าตังกูหมด
เฮ้ยกูชอบนะเว้ยสนุก
เออ
เออ
แบบมันเดียวแต่เสียตังค์ไป50 บาทกับไอ้ควางอควาเรียมเพี้ยนั่นไม่คุ้มเลย
เออ
แม่งไปวิ่งไล่กัน
กูอยากเห็นโอ้ยสัตว์
เออก่อยแม่งต้องเดิน2 รอบมาถึงจะคุ้ม
เออ กูอยากเห็นเออ
รอบละ 25 บาท
แล้วผู้ใหญ่150
เดินจงกรม
อืม
ไอ้เหี้ยต่างชาติ200
แล้วยิ่งเป็น แล้วยิ่งเป็นต่างชาติ
9 ล้าน
เบ้
เฮ้ยไอเบส
โอ้ยยังไงเนี่ยเหมือนกันเลยกับกีตาร์ไอ้เหี้ย
ไอ เบสเอาล่าติดลงไปแม่งตบต่อหน้า
ผู้หญิงได้เยอะ
เฮ้ยขึ้นได้โอ้ยด่ามึงที่หัวกู ไอ้เหี้ยโมด่ามึง
ไม่ไม่ขึ้นไม่ได้ เออขึ้นนะ
ด่ามึงที่หัวกูไอ้เหี้ยโมป้องกันตัวมึงเอาไปแล้วก็เดินป้องกันตัวเว้ยสมัครลงไปดู เอาเรื่องนี้วะ Let's go let's go กูชิวจัง ฟาร์มอาวุธนี่เอานี่ สับจริง มันมีคนมารีบเดินไปเฮ้ยมาแล้วไปเลย เฮ้ยมีกว่า ตลาดไทยย้อนยุคเฮ้ยไม่ออก
ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้ข้อเท้ากูเกือบพลิกไอ้สัตว์
บันไดไม่เป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
คิว เฮ้ย
เอา 5 หลอด
ถูกจัดอะ
10 อันแถม2 อัน 5 อัน
อืม
อร่อยไหมครับเนี่ย อร่อยอยู่แล้วถามไหมคะ
ไอ้ปัญญาอ่อน
ในส่วนของ 10 กิโลเองจะปล่อยช่วงเวลาตี 5
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย